สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ อ่า คันนี้ค่ะกับ Forza สองพันยี่สิบสอง เดินทางมาไกลจากชลบุรีเลย ไหน ๆ มาแล้วค่ะ ติดจบ ๆ ไปเลยค่ะ สี่ดวงตัวร้อยวัตต์ แล้วก็ตัว หกสิบ วัตต์ ตอนนี้พี่ขวัญทำการติดตั้งกันอยู่นะคะ ก็จะเป็นการวัดตำแหน่งก่อน แล้วก็เรื่องสเต็ปเดินสายสายไฟเนี่ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอ่อเดินกันอีกทีนึง แต่ว่าวางตำแหน่งให้สวยงามและเหมาะสม เพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยบอกเลยว่าการวางตำแหน่งไฟไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่า อ่ามันต้องมาดูหน้าร้านด้วย หนึ่ง สอง crash bar เอยอะไรเอยที่ลูกค้าติดตั้งมาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตำแหน่งการวางไฟเนี่ยของแต่ละคันเนี่ยก็จะโดดเด่นไม่เหมือนกันนะคะเนี่ยอย่างคันนี้เขามี crash bar ลักษณะนี้มา ก็ติดตั้งเป็นตำแหน่งนี้เลยค่ะ ข้างบน ร้อย วัตต์ ข้างล่าง หกสิบ วัตต์ จบยิ่งกว่าจบนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ขวัญทำการวัดตำแหน่งอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ติดตั้งไปก่อนเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ชมเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการเดินสายไฟการเก็บงานในพี่ขวัญเดินเรียบร้อยพร้อมกับติดแตรไปแล้ว รุ่นนี้คือเขารับโปรโมชั่นแตรแตรเข้าไปด้วยนะคะ วงจรต่างๆของ Forza เนี่ย รุ่นนี้พี่ขวัญจะเก็บงานอยู่ด้านประมาณนี้เลยนะคะ มองเห็นสายไฟอะไรไม่ได้ไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นหรอก เพราะว่าเราใช้สายดำหมดเลยนะ เอกลักษณ์ประจำร้านเลยนะ
อ่านี่นะคะ ก็คือแตรจะอยู่ตำแหน่งนี้ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
การเก็บงานการเดินสายไฟเรียบร้อยหมดแล้ว เปิดกระโหลกให้ดูรีวิวแบบใหม่นะคะ ปกติเนี่ย เมื่อก่อนเราทำแหละ แต่ด้วยความที่บางทีแล้วลูกค้านะคะ มาเยอะมารอกันเวลาไม่เอื้อมหน่วย แต่ตอนนี้ก็จะพยายามเอ่อเอ่ออัดคลิปวิดีโอให้ลูกค้าชมกันนะคะว่ามันเป็นยังไงเป็นแบบไหนติดตั้งเป็นยังไงนะ อันนี้ได้ตำแหน่งที่วางแล้วเหมาะเจาะแล้วก็สวยงามเมื่อกี้พี่เจ้าของรถดูเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการตั้งไฟการใช้ไฟกันนะคะ โอเค เอาละค่ะทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วโอ้โห เป็นไงล่ะแตร ทางร้านจะมีจัดโปรโมชั่นคู่กับแตรเฉพาะรถรุ่น Forza แล้วก็ X-Max ตัวเก่า แล้วก็ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะจ๊ะ เนื่องจากว่ามันมีพื้นที่ยึดเกาะแล้วก็เก็บงานเก็บซ่อนได้ดี แล้วก็กันน้ำแต่ส่วนรุ่นอื่นพวก Big Bike เนี่ย เรียนแจ้งเลยว่าไม่ได้จัดคู่กับแตรจะเป็นส่วนลด ห้าร้อย บาทไป ร้อย วัตต์กับ หกสิบ วัตต์ตัวจบเลย คันนี้จากชลบุรี ข้างบนเป็นร้อยวัตต์ค่ะ ข้างล่างเป็น หกสิบ วัตต์ เป็นสวิตช์แยกเปิดปิดนะคะ ข้างบนเปิดขาวข้างล่างเปิดเหลือง ข้างล่างเปิดเหลือง ข้างบนเปิดขาวได้เลยแยกเลย แต่ถ้าเวลากด park ไฟสูงเนี่ย ไฟสปอตไลท์จะขึ้นพร้อมกันเลยสี่ดวงแบบนี้เห็นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลำแสงที่ฉากกันค่ะ อ่า นี่นะคะ นี่คือไฟเดิมรถนะคะ ไฟเดิมรถเสร็จปุ๊บสวิตช์อยู่ด้านนี้เพราะว่าเขามีรถซิงค์มาเนาะ ก็เลยต้องแยกไปเลย
อ่าแยกไปเลยฝามันฝาดิสนะ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ต้องกังวลนะฝาดิสไม่ต้องกังวลว่าจะจะเปลี่ยนบ่อยนะประมาณสองถึงสามปีครับ
ใช่
น้ำมันเบรกดีนะโอเค
ใช่ค่ะ อ่ะ นี่นะคะ คู่คู่ล่างของ หกสิบ วัตต์ตัวใหม่ ตอนนี้ หกสิบ วัตต์ตัวใหม่ก็มีสามลำแสงเนาะ
ลูกค้าบ้านลูกค้าถามว่าหกสิบกับร้อยมันแตกต่างขนาดไหนอ่ะอ่าเราเปิดเทียบไปดูเลยนะอันนี้หกสิบข้างล่างนะมาอ่าร้อยเป็นไงความเข้มเห็นไหมความเข้มความกว้างอ่ะคนละเรื่องดูความกว้างนะความเข้มความกว้างนะครับผมนะนี่ครับ
อ่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
แตกต่างเส้นได้ชัด
แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ไป
ตรงกลางปิด ข้างบนข้างล่างอย่างจะเปิดเหลืองนะคะ ข้างบนเปิดขาวได้ เพราะว่าเป็นสวิตช์ที่เราแยกเปิดปิดแล้ว ข้างล่างเปิดขาว ข้างบนเปิดเหลืองได้ เห็นไหมคะ มันเป็นสวิตช์ที่แยกเปิดปิดแล้ว แล้วข้อดีของสี่ดวงคืออย่างนี้ค่ะพี่ เวลาพี่ขับขี่ไปอย่างท่องเที่ยวอย่างเงี้ยอ่ะช่วงปีใหม่ไปเที่ยวต่างตามต่างจังหวัด เวลาพี่เลี้ยวเนี่ยค่ะ
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยว อันนี้ติดที่
อันนี้
crash bar อ่า
ชัดมา
โอเค มันเพิ่มความเข้มที่ลำแสงบนท้องถนนถูกไหม มันเติมเข้าไปให้มันเต็มแล้วก็มันจะส่องสว่างมากเลย
ไม่เห็นทางก็เปิดนู่นเลยเปิดไฟสูงเลย
ปึ้ง อ่า
อ่ารถมาก็ปิดให้เขา
ปึ้งอ่ากดพาไฟได้นะคะ
อ่าเคลียร์ทาง
ไฟสเต็ปไฟจะขึ้นพร้อมกันสี่ดวงนะครับ
ต้องบอกด้วยว่าไฟมีประโยชน์แต่ต้องใช้ให้มีประโยชน์นะ
ใช่ค่ะพร้อมกับโปรโมชั่นแตร
โอเค
อ่า เอาละค่ะ เอาละค่ะ
แต่ก็มีประโยชน์นะเดี๋ยวต้องหมุนให้ดู
ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ค่ะ
กาลเทศะ
มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย ใช้ไฟให้มีประโยชน์ เห็นใจเพื่อนร่วมทางนะคะ อย่าลืมไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์การมาตรฐานการตั้งไฟของเราเราเตาตั้งไฟเราติดไฟสปอตไลท์เพื่อว่าหนาส่องนำทางเพื่อเวลาเสริมความปลอดภัยในการเดินทางของเรา
นี่ดูกลางแดดดูกลางแดดว่าสีเหลืองมันมันเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวดูกลางแดดดูดูกลางแดดว่าไฟสีเหลืองเนี่ยมันแยงตาหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ เห็นไหมคะนี่กลางแดด
มันจิกตาดีกว่าจิกตาจิกตา
กลางแดดเปรี้ยงแต่มันช่วยในการเวลาที่รถสวนมาหรือรถเราตามท้ายไปเนี่ยไฟสปอตไลท์เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันทำให้เรามีตัวตนและก็ชัดเจนขึ้น ฝากไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวไว้ได้เลย เตรียมตัวออกเดินทางได้สงกรานต์นี้จะเดินทางช่วงกลางคืน หรือขากลับจะเดินทางช่วงกลางคืนก็ปลอดภัยได้เลยเพราะมีไฟแล้วจะออกตอนไหนก็ได้ โอเค สวัสดีค่ะ